สวัสดีค่ะ เรามาถักหมวกไหมพรมแบบง่ายนะคะ เหมาะกับอากาศบ้านเราคือไม่หนามากนะคะ ก็จะถักเป็นเส้นเดียว แต่เป็นขนาดของผู้ใหญ่แล้วก็ยืดได้เยอะนะคะ จะได้ไม่อับไม่หนามาก อากาศไม่หนาวมากก็ใส่ได้นะคะ วิธีการง่ายๆคือล้วงถ้าเส้นเดียวนะคะ ล้วงไหมจากตรงนี้ ถ้าสองเส้นก็ล้วงจากตรงนี้ด้วย แล้วก็ดึงตรงนี้ด้วยนะคะ เริ่มต้นจากโซ่ หมวกปกติเราจะถักตั้งแต่ส่วนบนลงมาล่างนะคะ หมวกใบนี้นะคะ จะถักส่วนล่างแล้วก็ขึ้นมาบนนะคะ ใช้เข็มทองเบอร์ 5 ไหม 4P 1 เส้นนะคะ แพทนี้สำหรับ 1 เส้น แล้วก็ถักโซ่ 1 2 3 4 5 8 1 8 2 8 3 8 4 8 5 8 6 8 7 8 8 8 9 9 10 9 1 9 2 9 3 9 4 9 5 9 6 9 7 9 8 9 9 100 101 102 103 104 105 106 107 108 109 110 สัก 120 นะคะ เพราะว่าถ้าเราเอาโซ่ตรงนี้มาวัดที่ศีรษะก็อาจจะหลวม แต่ว่าเดี๋ยวเราจะทำแบบยืดได้ หมวกก็ต้องหุบมาอีกนะคะ เป็นสัก 120 โซ่นะคะ โซ่แนะนำว่าอย่าดึงตึง ดึงหลวมๆนะคะ เพราะส่วนนี้จะคาดศีรษะเรา ถ้าดึงตึงแล้วมันจะไม่ยืดแล้วเราจะเจ็บนะคะ 111 12 13 14 15 16 17 18 19 20 โซ่ 120 นะคะ เรามาเขียนแพทกันสดๆเลย โซ่ 120 นะคะ ดึง ดึงไม่ต้องตึง ค่ะ แล้วก็ อย่าให้โซ่พลิกนะคะ ค่อยๆดึงมาตรงนี้ แล้วก็คล้อง เอา นะคะ ลอดห่วงเป็นอย่างนี้เลย เราจะถักข้างล่างขึ้นข้างบนนะคะ ปกติหมวกเราจะถักข้างบนลงข้างล่างนะคะ 1 2 3 โซ่ 3 พอ1คอทุกหลักก่อนในแถวแรกนะคะ พอ1คอแบบนี้ F นะคะ พอ1คอทุกหลัก ไม่ต้องถักแน่นนะคะ เพราะว่าเราใช้เส้นเดียวแล้วก็เน้นแบบยืดได้เหมือน knitting นะคะ เราจะถักคล้ายๆ knitting เลย ถักแบบนี้จนจบแถวนะคะ ถักแบบนี้จนจบแถวนะคะ ค่ะ เราถัก F พอหนึ่งคอจนจบแถวแล้วนะคะ โซ่3ทีนี้เรามาเกี่ยวหน้าเกี่ยวหลังนะคะ อย่างละ2หลัก เกี่ยวหน้า 1 2 เกี่ยวหน้านะคะ เกี่ยวหลัง 1 2 นะคะ สลับ แบบนี้นะคะ ตรงนี้เป็นขอบหมวกที่จะอยู่ตรงหน้าผากเรานะคะ ทำอย่างนี้จนจบแถวนะคะ จบ1แถวแล้วค่ะ เราเกี่ยวหน้าเกี่ยวหลังแบบนี้ประมาณ5แถวนะคะ ก็ช่วงคาดหน้าผากเราพอดี เกี่ยวที่หลักเดิมเลยค่ะ เกี่ยวหน้า เกี่ยวหลัง 1 2 3 4 5 นับไปอย่างนี้นะคะ เกี่ยวหลัง หน้า2หลัง2นะคะ ทำแบบเดิมนะคะ จนจบแถวไปอีก3แถว 1 2 3 นะคะ ครบแล้วนะคะ แถวที่5 แต่ถ้าอยากได้แถวที่กว้างกว่ายาวขึ้นไปกว่านี้อีกก็ได้นะคะ เพิ่มแถวเองได้เลย ตรงนี้นะคะจะเป็นขอบหมวกศีรษะของเรานะคะ ตรงหน้าผากนะคะ ปุ๊บ เราได้ขอบหมวกเรียบร้อยนะคะ ทรงนี้จะเป็นทรงที่ใส่หลวมๆ ไม่รัดศีรษะนะคะ ใส่กับอากาศเย็นๆได้ดีหลวมๆนะคะ สบายๆ ค่ะ เราจะมาถักช่วงเม็ดข้าวโพดกันนะคะ ปึ๊บ ใส่สอดสีเหลืองเข้ามา โซ่3 1 2 3 แล้วก็โซ่หนึ่งอีกครั้งนะคะ นับสองหลัก หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ เราจะถักเม็ดข้าวโพดแค่สี่หลักนะคะ สี่หลักถูกแล้ว เว้นช่องไว้หนึ่งสองนะคะ ปึ๊บ หนึ่ง สอง แล้วก็เว้นช่องไว้หนึ่งสอง หนึ่งสอง นะคะ ดึงให้เสมอกันแบบนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวแถวต่อไปเราก็ลงล็อกตรงนี้พอดีเลย หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง อ้าว หลุด เป็นเม็ดข้าวโพดแบบนี้นะคะ ถักไปเรื่อยๆจนจบแถว เราออกแบบแพทเทิร์นกันสดๆตอนนี้เลยนะคะ โซ่สาม หนึ่ง สอง สาม แถวต่อๆไปนะคะ ถักง่ายมากก็คือลงหลักตรงนี้พอดีนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หมวกใบนี้ไม่เน้นแบบว่ามิดชิดมาก เพราะว่าบ้านเราไม่หนาวมากนะคะ แค่พอใส่เป็นแฟชั่นสวยๆนะคะ ถ่ายรูป หนึ่ง สอง สาม สี่ เพื่อนๆจะถักเป็นสีเดียวกันทั้งหมดหรือสลับสีก็ได้นะคะ นะคะ ถักไปเรื่อยๆ หลายๆแถว จนจะได้ความยาวที่พอใจ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเย็บแล้วรูด พอเราเย็บแล้วรูดแล้วเนี่ย กระเป๋าก็ไม่ใช่กระเป๋าหมวกนะคะ หลักเขาก็จะย่นเข้าหากันอีกหน่อย รูตรงนี้ก็จะไม่น่าเกลียดเท่าไหร่นะคะ ไม่ต้องกลัวว่ารูจะน่าเกลียดนะคะ แถวต่อๆไปนะคะ ถักล็อกหลักพอดีอย่างนี้เลยนะคะ ประมาณ 7-8 แถวน่าจะได้นะคะ ค่ะ สลับสีหรือว่าใช้สีเดียวกันก็ได้นะคะ เล่นสีได้เลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ตอนแรกคิดว่า 7 เป็น 12 แถวนะคะ นี่เราคิดแพทเทิร์นสดกันเลยก็คือ โซ่แถวที่เริ่มต้นนะคะ จากโซ่ 120 นะคะ แถวที่ 1 F นะคะ ตลอดแถว ตลอดแถว แถวที่ 2 ถึง 5 ก็คือเกี่ยวหน้า 2 หลัง 2 เราคิดแพทกันสดๆเลยนะคะ แล้วก็แถวที่ 6 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 ถึง 17 ก็คือ ข้าวโพดนะคะ ข้าวโพด F4 ใน 1 หลักนะคะ ใน 1 หลัก แล้วก็โซ่ 2 โซ่ 2 เว้น 2 หลักนะคะ เสร็จแล้ว เราจะรูดให้ด้านบนติดกันนะคะ แพทเทิร์นหมวกใบนี้ก็คือถักข้างล่างขึ้นข้างบน ปกติเราจะถักข้างบนมาถึงหน้าผากใช่ไหมคะ ใบนี้เปลี่ยนบ้าง เราถักตรงหน้าผากขึ้นมาข้างบนเลย แล้วถักง่ายมากค่ะ 2 ชั่วโมงก็เสร็จแล้ว ทันใส่ไปเที่ยว รูดเข้าแบบนี้นะคะ แล้วก็เย็บ เพื่อแคปหน้าจอนะคะ แพทเทิร์นเราช่วยกันคิดเนาะ คิดกันสดๆ ถักสดๆเลย หมวกใบนี้ไม่ต้องหนาวมากก็ใส่ได้นะคะ เส้นเดียว ถักเส้นเดียว ใส่แบบหลวมๆไม่รัด เราจะตกแต่งดอกไม้ก็ได้นะคะ ตกแต่งดอกไม้มีคลิปที่สอนถักดอกไม้ด้วยนะคะ เบลวางไว้ให้ดูเนาะ แต่ว่าเบลไม่ได้แต่ง อ้าวนี่ ถ้าสมมติว่าสีนี้เหมือนผึ้งน้อยเลย เหมือนผึ้งน้อยเลย ถ้าเราติดนะคะ เหมือนผึ้งน้อยเลยเนาะ เหมือนหมวกผึ้งน้อย น่ารักเชียว
สวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามช่อง Thai Woman เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ